กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ อนุศักดิ์ คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตใช้เวลาที่มีอยู่น้อยนิด5นาทีเท่านั้นเนี่ยนะครับพูดในสิ่งที่เป็นประเด็นที่จะครอบคลุม ทั้งประเด็นที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในกิจกรรม ที่จะ เป็นกิจกรรมย่อยนะครับในเรื่องของด้านเศรษฐกิจเป็นกิจกรรมปฏิรูปที่2โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูงนะครับซึ่งในประเด็นเรื่องของการส่งเสริมและการพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพสูงเนี่ย จากการศึกษาแล้วก็ติดตามอันนี้เป็นผลของเมื่อเดือนมกราถึงมีนานะครับแต่วันนี้เรามาถึงกันเกือบจะปลายปีละสถานการณ์ของการท่องเที่ยวก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนดังนั้นเมื่อเรามาทบทวนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจึงควรที่จะได้คำตอบสำหรับวันนี้ด้วย ในเรื่องของการขับเคลื่อน Happy Model เนี่ยนะครับใน สิ่งที่สำคัญคือโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนตรงนี้ ที่เราน่าที่จะเห็น Happy Model กระจายลงไปสู่ชุมชนทั่วประเทศวันนี้ถามว่า พี่น้องที่ทำทางด้านท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเขารู้จัก Happy Model กันครบถ้วนแล้วหรือยัง มีการติดตามมีการกำกับหรือยังถ้าหากว่าจะไปดูสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งท่านก็เป็นองค์กรมหาชนนะครับที่ท่านอาจจะทำอยู่แต่เฉพาะในส่วนกลางหรือเปล่าหรือเฉพาะมี โมเดลของท่านอยู่ไม่กี่พื้นที่ในแต่ละภาค ดังนั้น ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วสร้าง Happy Model ให้เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศตรงนี้จะเกิดเศรษฐกิจฐานรากที่ได้จากการท่องเที่ยวที่มีประโยชน์มาก ในส่วนของการพัฒนาสินค้าและบริการท่องเที่ยวให้มีมูลค่าเพิ่ม เราจะพูดสวยๆกับคำว่ามูลค่าเพิ่มหรือในเรื่องของคุณภาพสูงหรือว่ามูลค่าสูงแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าการเพิ่มมูลค่านั้นยังไม่เกิดขึ้นจากกฎที่วัดที่ท่าน ผู้อภิปรายสักครู่หนึ่งได้กล่าวไปแล้วนะครับดังนั้นเมื่อจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยทำอย่างไรครับเพราะว่านี่คือกิจกรรมปฏิรูปไม่ใช่กิจกรรมพัฒนาหรือกิจกรรมดำเนินการในปัจจุบันเป็นปกตินะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องของกิจกรรมปฏิรูปก็คือโครงการยกระดับข้อมูลดิจิทัลเพื่อการท่องเที่ยวและบริการของไทยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลผมก็ต้องถามว่ามาจนถึงวันนี้ที่ผ่านเลยมาอีก6เดือน8เดือนแล้วเนี่ยนะครับไปถึงไหนแล้วในเรื่องของ Entry Thailand World Wide Web Group ที่ว่านี้มันออกมาใช้ได้หรือยังมีการประมวลข้อมูลต่างๆวันนี้นักท่องเที่ยวทะลักเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับดังนั้นถ้าหากว่าตรงนี้เนี่ยสามารถที่ออกมารองรับได้ Happy Model ก็จะเกิดนะครับเพราะอันนี้เป็น1ใน3ของ ปัจจัยสำคัญของ Happy Model ด้วย ถัดมาครับเป็นเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพวันนี้ครับใครครับในประเทศไทยที่เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ภาครัฐคือหน่วยงานไหนกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวง สาธารณสุข หรือว่าภาคเอกชนส่วนใด สมาคมใด หอการค้าสภาอุตสาหกรรม หรือสมาคมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการแพทย์ ใครบ้างแล้วเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในกลไกของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่กำลังเข้ามาและที่สำคัญนะครับ ช่องทางของการค้าขายของต่างประเทศที่จะนำเอามาตรฐานจากต่างประเทศเข้ามานำเสนอเพื่อหารายได้จากการบริการของเขาเนี่ยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เราเองไม่สามารถจะปรับตัวให้เข้ากับตรงนั้นได้อย่างเท่าที่ควรเนี่ยกลไกภาครัฐจะเข้าไปสนับสนุนผู้ที่เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ถัดมาในเรื่องของการส่งเสริมด้านที่พักนะครับ จนมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเอาแค่เรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ ใบอนุญาตต่างๆ ในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยไปถึงไหนแล้วนะครับ การที่ผู้ที่มีใบอนุญาตแล้วดำเนินการถูกต้องนะฮะตกอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบ ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตและเรียกร้องหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องไปดูแลเอาใจใส่นะครับ และถัดมานะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเรือสำราญทางน้ำโอ้โหอันนี้นี่ตอบได้เลยครับว่าที่สรุปว่าเป็นไปตามแผนเนี่ย ขณะนี้น่าจะเกินแผน เพราะว่าเอาแค่ว่าความไม่พร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ความไม่พร้อมทางด้านการจัดบริการ การจัดระบบอะไรก็ดีเนี่ย ล้วนแล้วแต่ยังไม่เป็นปัญหาให้กับต่างชาติที่มีความหลงไหลในการที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวผ่านเรือสำราญทางน้ำในประเทศไทย ดังนั้นจากนี้ไปเราก็จะได้เห็นตัวเลขเหล่านี้มากขึ้น กลไกภาครัฐ คงไม่น่าจะอยู่เพียงแค่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จะมามองในเรื่องนี้ในเชิงคุณค่าหรือเชิงวิชาการหรือเชิงบริหารจัดการเท่านั้น แต่ควรจะมีเจ้าภาพหลักที่มาช่วยกันดูแล เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ และสุดท้ายครับ 10 วินาที นั่นก็คือเรื่องของกิจกรรมปฏิรูปประเทศที่ 3 ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ SME ครับท่านประธานครับ กลไกสำคัญในแต่ละพื้นที่นั้น สสว นั้นสามารถที่จะดูแลพื้นที่นั้นเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ประสานงานกับผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ หรือองค์กรของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรม หรือว่าหอการค้าในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วดึงเอากลไกเหล่านี้เนี่ยให้มาเป็นตัวเล่นที่แท้จริง อันนี้สิครับถึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิรูป นั่นก็คือการให้ภาคเอกชนนำและภาครัฐให้การสนับสนุนครับ ขอบพระคุณครับ